ก็เดินทางมาถึง EP สุดท้าย EP ที่ 6 กันเป็นที่เรียบร้อยนะคนดูสำหรับ การเอาชีวิตรอดโซโล่4 EP ติดนะ แล้วก็มีน้องปอนมาช่วย เอ้ย ไม่ใช่น้องปอนดิ น้องปายน้องปายชื่อมันคล้ายๆกันนะ ปอนปาย ก็น้องปายเข้ามาช่วยผมก็เป็น2 EP นะคนที่น้องปายเข้ามาช่วยนะ ก็ขอรับชมคลิปนี้แบบเต็มระบบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ก็จากที่ EP ที่ 5 ใช่ไหม ก็น้องมัน ไปฟาร์มแล้วก็ได้ปืนหนักมาเล่นนะคนดู สุดท้ายเราก็มี AK มาเล่นนะ นี่ก็เหมือนเดิมคนดูวันนี้ก็ขอรับชมคลิปนี้แบบเต็มระบบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะก็เป็นAK ชุดกระดูก น้องมันไปยิงมาได้ก็จัดการเรียนอะไรเสร็จสับเรียบร้อยนะ วันนี้ก็เดี๋ยวจัดการวิ่งฟาร์มกันต่อนะคนดูไม่รู้ว่าจะได้ raid บ้านกันหรือเปล่านะ ถ้าว่าได้ raid บ้านสักหลังสองหลังนี่ผมว่าน่าจะดีไอ้ซอมบี้มันเกะกะจังวะเฮ้ย เดี๋ยวใส่ฟิวก่อน มาก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หอบอะไรกลับบ้านกันบ้างนะ ว่าคนในเซิร์ฟมันก็เริ่มเงียบแล้วคุณดูมันไม่มีอะไรให้เราทำกันแล้วนอกจากวิ่งฟาร์มห้องโง่ๆนะ อยากเจอคนแบบ ยิงข้างทางอะไรประมาณนี้ซอมบี้นี่มันเกะกะจังวะ ผมก็ไม่ได้เอามีดมาด้วยไงก็เลยฆ่ามันไม่ได้นะ นี่น้ำดื่มซะ นี่ ไปกันต่อฟาร์มกันต่อยาวๆ นี่น้องมันเอามีดมาแล้วผมไม่ได้เอามีดมาแล้วฆ่าซอมบี้ไม่ได้ไง ขอมีดหน่อยไม่มีมีดเลยนะ บันไดพับก็เก็บมาเอาไว้กันบ้านได้อยู่เอาไว้เติมบ้านได้อยู่ ข้างในนี้รู้สึกว่าจะมีกล่องของอยู่นะเห็นดำๆเปิดไปเลยหนู อาจจะมีเสียงรถดังนิดนึง นี่กล่องก็เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่า ขอกล่องดาวดิ โอ้โหมือบอลเนาะวันนี้ของไม่ดีเลยเกลือจัด เมื่อวานนี้ยังได้พวก ไดนาไมต์ได้แม่บ้องอยู่ ได้เสื้อเหล็กกับหัวเหล็กโอเค ก็จัดการเปิดห้องกันต่อค่ายโจรนะ ว้าวค้างค่ายโจรนี่ผมไม่อยากมาเลยนะ <laughs> ค้างนะค้างนานมากเลยสำหรับค่ายโจรนี่โหอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เป็นอะไรที่เลี่ยงได้ผมเลี่ยงนะฮะไอ้พวกค่ายโจรนี่ผมไม่ชอบมาเลย น่ะค้างอีกแล้วนะคุณดู ยิงทิ้งก่อนไอ้นี่มันไม่ได้แล้วมัน เฮ้ยไข่มาอ้าวโอ้ยเกือบตาย แม่มันมาตรงจังหวะผมค้างพอดีเลย นี่สนนี่สับทิ้งเลย โอ้โหมีทำครัวเลย นี่ถ้าผมค้างอยู่อุ้ย บอทก็ยิงคนเข้ามา นี่ถ้าผมลูกบ้องก็มา โอ้โหจะตาย เลือดผมไหลแบบโดนลูกบ้องยัดหน้าครับดึบดึบดึบเลย นี่ถ้าผมค้างต่ออีกนิดนึงนี่ผมบอกเลยว่าตายนะ โอ้ค้างอีกแล้ว ผมจะได้เปิดห้องไหมเนี่ย แม่ ค้างเก่งเหลือเกิน ขนาดเปิดห้องยังค้างเลยเดี๋ยวดูกล่องดาวก่อน ก็ได้ที่เก็บเสียงมาโอเคแล้วก็หมวก และกลมือกับปืนกึ่ง กลมือนี่เราไม่ใช้นะคุณดูบ้านของเรานี่เยอะเลยนะ ต่อไปก็กระเป๋าเต็มใช่ไหม เลือกอะไรทิ้งดีวะเอาเป็นเสื้อ กางเกง ก็ธนู อะไร ของเขียว ได้บรรท้ายมาวะ โอ้โห ลูนี้ไม่น่า มาวิ่งเปิดกันต่อทำล่างนะคนดูก็ได้หมวกพลังงานมานะผมเท่เป็นหมวกกันน็อกเลยนะ อุ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนยังอยู่ไปลงไปหนู <laughs> มันล่อมาให้โดนผมหน่อยนะแทนที่มันจะล่อไปไกลๆ ที่ก็ยังมีห้องที่ไม่โดนเปิดอยู่ ซอมบี้มันเยอะจังวะ น่ายืนปั๊มยาชิวเลย <laughs> ไอเราที่โดนข่วนใกล้จะตายแล้วฝั่งนี้ยังปั๊มยาอยู่เลย เนี่ย ก็ไม่มีอะไรย่อยนะ แล้วกระเป๋าผมก็เหลืออยู่ประมาณ10 กว่าช่อง โอเคย่อยทำยาก่อน นี่คุณดูไอ้ผ้าอะไรไม่มีก็ มา มีตัวนะมีตัวมีตัว โอเคเอ้ยโอเคแตกไปแล้วตกใจเฮียมันยังไม่แตก แม่อึดเอาเรื่องเลยวะ มีแค่กลมือแล้วก็ กระสุน ก็ผ้า2 ชิ้นเก็บมาน้ำมันเยอะอยู่ โอเคเสื้อกับกางเกงไม่น่าจะเก็บ ต่อไปก็รู้สึกว่าข้างหน้าเหมือนมีตัวนะข้างในนี่ไม่ใช่ข้างหน้า แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหน เนี่ยดูนี่หมวกก็ยังไม่ถึงบ้านเลยนะของที่ฟาร์มมาทั้งหมดนี่ยังไม่ถึงบ้านเลย เดี๋ยวผมเอามาฝั่งนี้ว่ะให้น้องมันเล่นฝั่งโน้นไป นี่หมวกอย่างเท่นะคุณดู แต่ถ้าเหมือนมาครบเซตนี่โอ้ดีดิถ้าเหมือนมาครบเซตนี่เหมือนไอรอนแมนอะ ถ้าเป็นชุดเกราะสีแดงอนาคตนี้ผมว่า น่าจะมี skin ชุดเกราะพลังงานนะ เหมือนแบบเป็นพวกกันดั้มหรือหุ่นยนต์ประมาณนี้ผมว่านะ คิดว่ามันน่าจะมีแต่ตอนที่มันมาผมว่าเกมนี้น่าจะคนเลิกเล่นไปหมดแล้วแหละ <laughs> ว่าเขาน่าจะไปเล่น Project Evo กันหมดนะผมเพราะว่ามันใกล้จะเปิดเอ้าน้องแตกไปหนึ่ง ปืน M4 หรือ AK ดำวะ นี่รถมันอยู่ฝั่งนี้รถมันก็ใกล้จะระเบิดแล้วผมว่าน่าจะอยู่ตัวเดียว มันน่าจะล่อบอสอยู่นั่นไงบอสติดไอ้นี่อยู่ ว่ามันน่าจะอยู่ตัวเดียวผมน่าจะเก็บมันได้นะ โอ้โห เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะเก็บมันได้ว่ะ เดี๋ยวผมรอจังหวะมันเผลอตอนมันล่อบอสก่อน อีก2ตัวเหรอ โอ้โห มันวาร์ปว่ะ แตก2ตัวเลยว่ะ โอ้โห แม่งคมจัด ชุบหายด้วย ก็หลังจากที่แตกไปผมก็มาเปิดห้องกันต่อไม่มีอะไรทำไอ้2ตัวแล้วเราก็ไม่มั่วมันแล้วมันคมเกินโอเค ห้องโดนเปิดเป็นเรียบร้อยแล้วโดนเปิดเป็นเรียบร้อยแล้ว รถถังก็ไล่ยิงเอาดิ มาไปกันต่อ ข้างหน้านี้ไม่รู้คนหรือบอท ก็คนแล้วนี่ว่า โอเคแตกไป น่าจะเป็นตัวเปล่านะส่วนมากอุ้ยมีปืนนี่ว่า มากันต่อคนดูก็ บ้านหลังนี้มีตัวอีกแล้วเอ้ยมันกระโดดขึ้นรถเฉยเลย น้องมันก็ขับมารับเฉยเลยนะโอ้โห มันขึ้นรถได้จังหวะพอดี มันต้องชาร์จระยะไกลๆระยะประชิดอย่างนี้มันกระโดดขึ้นรถได้ผมถ้าว่ามันตั้งบล็อกนะ เดี๋ยวเราจะพามันกลับบ้านเราด้วยให้คนดูเพราะว่า ถึงมันจะกระโดดลงข้างทางไงมันก็ต้องตายนะ พาไปบ้านเราเลย นี่ก็บ้านเรามันลงว่ะ เอาดิโอ้มันถอดน้ำมันแล้วมันก็ลง แม่ไอหมอนี่มันแสบจริงๆนะ รู้สึกว่ามันจะยิงทะลุรถเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะหรือเปล่านะถ้าว่าผมจำไม่ผิดนะเพราะมันอัปเดตแก้แล้วเหมือนพวกซอมบี้นะผมพวกซอมบี้ก็ไม่สามารถข่วนทะลุรถมาได้นะ รถมันจะรับ damage แทนแต่ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้นี่มันแก้หรือยัง นะ ผมว่าต้องยิงรถทิ้งอย่างเดียวนะถ้าเหมือนไม่ลงมา มันลงมาวะนี่กดผิด น้องแตก น้องมันชุบเลยวะ เดี๋ยวผมปั๊มกระสุนก่อน ปุ่มรถมันเกะกะนะโอเคแตกไป ปุ่มรถมันเกะกะเกิน ชุบไม่ขึ้นอีก แม่เกือบโดนเอ้าชุบไม่ขึ้นอีก เกือบโดนเก็บ2แล้วเป็นไงล่ะ แต่มันก็ซ่านะคุณดู ลงมาถึงก็เปิดน้ำมันถอดน้ำมันเลย ปรับไว้ก่อนปุ่มมันไม่ค่อยเห็นนะปุ่มชุบ แล้วก็การเก็บของนี่ UC กระสุนยา ก็อุ้ยเสื้อเหล็ก นี่โอเคเอาของเก็บบ้านกันต่อรถคันนี้ก็น่าจะทิ้งอย่างเดียว ไม่มีของซ่อมนะ เฮ้ยของซ่อมไม่เยอะนี่หว่าอนาคตเดี๋ยว มา พอหลังจากที่ซ่อมรถเสร็จเจอตัวอีกแล้ว2ตัวตัวเดียวเปล่าว่า2ตัวนี่หว่าเท้าขึ้น2เสียแตก1พี่ไม่ตายแตก2ซูมทำไม ซ้ำก่อนซ้ำก่อน โอ้กระสุนหมด ตายไปหนู มีแค่ปืนลูกโม่นะแล้วก็ยาหลอดแล้วก็พวกแร่ต่างๆนี่เก็บมา อุ้ยน้ำมันเยอะ แล้วก็ ประมาณนี้ต่อไปศพที่2โอ้ไม่ค่อยมีอะไรเลย อะไรนะได้เยอะ โอ้ของเต็มตัวอีกแล้วมันดูออกมารอบหนึ่ง ทิ้งไปอันนี้ไม่เอา นี่เราก็ถอดกระสุนแล้วก็ทิ้งไปนะแล้วก็ใส่ไปนะผมอันนี้ก็ทิ้งไปนะ ก็น้ำมันมีอยู่104แล้วก็เดี๋ยว หลังจากที่เรากันน้ำมันเสร็จเดี๋ยวผมรถเราก็จะระเบิดอีกรอบหนึ่งแล้วอุตส่าห์ซ่อมมา นักบิดตีนผีจริงๆไม่รู้ว่าจะกลับถึงบ้านหรือเปล่า หรือจะระเบิดข้างทางก็ไม่รู้ผมว่าทิ้งรถวิ่งกันดีกว่านะ ไป ไหนๆก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วคุณดูนี่บ้านเราก็อยู่ข้างหน้านะ วิ่งไป เหมือนว่ามันจะมีตัวมา แทะบ้านเราหรือมาเลดบ้านเราไม่รู้นะผมก็เลยรีบขับรีบเหยียบมารถเลยใกล้จะระเบิดเลย เพราะเมื่อกี้มันแจ้งเตือนว่าประตูพังนะ แต่ว่ามันหายไปแล้วนะ มันไม่แจ้งเตือนต่อแล้ว หรือมันมาแทะประตูไม้เราวะ ขาก็สั้นวิ่งก็ช้า อยู่ไหนวะบ้านเราอยู่ไหนอ๋อบ้านเราอยู่ข้างหน้าโอเค ยังจะต่อยอีกโอ้โห ติด Free Fire Free Fire วิ่งกระโดดต่อยได้อยู่แต่นี่คือค้างแต่อันนี้ก็เช็คชื่อก่อนก็มีชื่อจีนอยู่ตัวหนึ่ง นี่บ้านผมก็ไอประตูกับดักก็ยังเป็นไม้อยู่นะยังไม่ได้อัพนะผมขี้เกียจอัพนะ ขี้เกียจฟาร์มของอัพ ก็บ้านหลังนี้ผมว่าน่าจะ แจกไปนะผมถ้าว่าผมย้ายเซิร์ฟนะอาจจะแจกของหรือไม่ก็ รื้อบ้านทิ้งไปรื้อของข้างในทิ้งไปแล้วก็ให้คน raid บ้านเปล่าๆไปนะ <laughs> เหลือไว้แค่ของในบิวก็พอ มันไม่อยู่แล้วมันน่าจะไปก็ได้ บ้านผมก็ขยายออกมาเยอะนะ มันก็น่าจะไปฮะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมไม่เห็นคนไทย ยังเห็นอยู่ช่วงต้นเกมแต่ว่า หลังๆมานี่ไอ้นี่ไงมันแตกอันนี้แตกแน่เลย หลังๆนี่คือไม่เห็นแล้วอย่าขึ้นไปเป็นบ้านกับดัก นั่นไงว่าแล้ว เนี่ย <laughs> ผมก็ทำเป็นแบบกับดักนี้รอบบ้านเลยนะคุณดูเหมือน เวลาใครที่ เข้ามาแล้วหรือว่ามันมา raid อะไรเงี้ยมันก็จะติดอยู่ตรงนี้แหละ โอเคกันดูก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากไลค์กดติดตามให้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคุณดู ก็สิ้นสุดEP ที่ 6 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณที่เดินทางกันมาถึงจบ EP แล้วคุณดู ไป